อันนี้ที่หนึ่งไม้พุ่มนะครับไม้จากสวนเอกอุดม นะฮะพบรักนะฮะ อันนี้ ยอดเยี่ยมนะฮะก็ยังได้ที่หนึ่งของไม้ดอกแดงนะฮะ ต้นนี้ยอดรักนะครับจากสวนเอกอุดม ดอกสีแดงมาก นะฮะ อันนี้รางวัลชมเชย นะครับอันนี้ก็จากเอกอุดม อันนี้ไม้แอดมิน นะฮะทรัพย์เจริญสุข สองพันสิบแปด อันนี้ก็จะเป็น ยอดเยี่ยม จอมจักรพรรดิ นะครับ อันนี้ ทองนารายณ์ อันนี้ อันนี้เอ่อ พลอยสีไพร นะครับ อันนี้ทับทิมนำโชค อ่าทับทิมมงคล ไม้สวนลุงต้อย อันนี้ดงพบรักนะ นี่ครับ พบรักล้วนๆนะฮะ ต่อไปไม้ ขาวเหลือง นะ ขาวเหลืองตัวนี้เป็นของสวนเอกอุดมชื่อเอกลักษณ์นะคล้ายๆไม้ชื่อ เลิศลักษณ์ในอดีตนะครับ นะแล้วก็เติมเงินนะส่วนใหญ่จะเป็นเติมเงิน นะ เงินพันล้านอันนี้อีกต้นหนึ่ง ถุงเงินจากสวนลุงต้อยนะครับ ขออนุญาตถ่ายฝั่งนี้ไม่ให้บังแสงนะเติมเงินตัวนี้เติมเงินค่อนข้างเยอะมาก อันนี้รวยมหาเศรษฐี อันนี้ไม้ชื่อเพลินจิต ต้นหนึ่งนะครับ อันนี้ไม้ใหม่ อันนี้ไม้ของคุณเต้าหู้ เพจรักพัฒนาโอ้สีสวยมาก ต้นนี้เพชรสีรุ้งนะครับไม่ท็อปฟอร์มเท่าไหร่ ได้ชมเชย อันนี้ก็ลูกไม้ของคุณเอ็ม นะฮะ แล้วก็เงินสดเติมเงิน อันนี้ลูกไม้รากแก้วนะฮะ อันนี้ลูกไม้รากแก้ว นี่อันนี้ก็สวยมากนะครับลูกไม้จันโอ อันนี้ขุมทรัพย์ไม้ ของคุณ เอ็ม นะฮะ อันนี้จะเป็นลูกไม้รากแก้วนะชมเชยเป็นของคุณเอ็ม ชมเชยต้นนี้ของลุงต้อยนะฮะน่ารักจัง นะฮะอันนี้ก็อีกสามต้น
ไอ้นี่
ของ
ไปก่อนจะประกวด
ของลุงต้อย
หนอนเจาะ
นะครับ
หนอนเจาะรูเลยเนี่ย